สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Honda ACCORD นะคะ ลูกค้าเข้ามาเสริมความหนึบให้กับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นโช้คตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นโช้คที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นโช้ค MONROE OE Spectrum นะคะ ลูกค้ามาครบเซตนะคะ หน้าหลังพร้อมติดตั้งเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 นะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda ACCORD ที่เข้ามาเพิ่มความหนึบให้กับรถนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นโช้ค MONROE ตัว OE Spectrum นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ